โอ้ แดงเว้ยเว้ย โอ้สีเหลือง โอ้ ของมีค่า เยอะเลยเว้ย
เมากับแกหน่อย
เออ คือวันนี้ฉันไม่สบายอะแก แกกลับไปก่อนดีไหม
เมย์ฉันปวดฉี่อะขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
เออ คือส้วมมันเต็มอะแก แกกลับไปเถอะนะ
ทำไม วันนี้ยายเมย์มันแปลกๆหรือว่า มันจะซ่อนผู้ชายไว้ในห้อง งั้น ฉันกลับไปเข้าที่ห้องก็ได้
จะทำสำเร็จปะวะ โอ้ย โทรมาแล้วหนาววะเนี่ย ฮัลโหลค่ะท่าน มีอะไรให้รับใช้ไหมคะ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
ฮัลโหล ฮัลโหล
รีบเข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮัลโหลค่ะท่าน ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ โอ้ยโทรมาอยู่นั่นแหละ ฮัลโหลค่ะท่าน
เอ๋ เข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่เก้าสิบเก้าเดี๋ยวนี้เลย คาดว่า โจรขึ้นบ้าน ผู้แจ้งเบาะแสเป็นผู้หญิงนะ
ค่ะ เดี๋ยวเอจะเข้าไปดูนะคะ ใครจะเข้าไปดูให้โง่นะ
อ๋อ โดนประจำเลยอะตรงเนี้ย อ๋ออยู่นี่ไง เออ ว่าแต่ แกทำไมไม่มาสักทีนะ ฮัลโหลค่ะเอ่อมาส่งหรือยังคะ
ผมส่งสายตรวจไปตั้งนานแล้วนะ
ไม่จริงนะคะไม่มีใครมาส่งเลยอะค่ะ รบกวนมาด่วนเลยนะคะ ค่ะ
ไม่ถึงเลย เอ๊ะ รออะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่รีบเข้าไปอ่ะ
เอว่าดูลาดราวก่อนดีกว่าค่ะ เอว่ามันน่าจะอันตรายค่ะ เอว่าจะเรียกกำลังเสริมมาช่วยอะค่ะ
เอ๊ะคนร้ายมีแค่คนเดียวนะจะเรียกกำลังเสริมเลยอีก
งั้นเอว่าดูสถานการณ์ก่อนดีกว่าไหมคะ
เอ๊ะ ถ้าผู้หญิงข้างในนั้นเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเอ๊ะจะรับผิดชอบไหม
เออผู้กองคะ
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยผมปล่อยผมจับผมทำไมปล่อยผมคุณตำรวจปล่อยผม
เออผู้กองคะ เอว่าปล่อยเขาไปเถอะค่ะ เขาดูไม่เหมือนโจรเลยนะคะ
เงียบผมรู้ว่าไม่ใช่บ้านคุณ
คุณตำรวจมาได้สักทีนะคะจับมันไปเลยค่ะไอ้โจรเนี่ย
เฮ้ยนี่ แกไม่ได้ตาบอดเหรอ
นี่ พี่เอ๋เหรอ
เฮ้ยอย่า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 จับผมนี่คุณตำรวจไหนคุณบอกจะไม่จับผมไง
แกแกพูดอะไรของแกอะ
ได้จะเอาแบบนี้ใช่ไหมคุณครับคุณรู้จักคุณตำรวจคนนี้ไหมครับ
รู้จักสิ พี่สาวฉันเองแกมีอะไร
เจอกูแน่นี่คุณ ตอนที่ผมจะปีนเข้าบ้านหลังเนี้ย แกมาเจอพอดี มันยื่นข้อเสนอให้ผมว่าจะไม่จับผมส่งตำรวจ นี่ มันเรียกผมไปขโมยใบมรดกเนี่ยเนี่ยหลักฐานอยู่นี่ เรียกผมขโมยนี่เอาไปเลย นี่
พูดเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ก็จริงเถอะนี่ ตอบมาสิจริงไม่จริง ตอบสิ
เออ กูเป็นคนบอกให้มันเข้าไปเองแหละ ก็กูต้องการมรดกของกูไง
พี่อายไหมที่พูดออกมาเนี่ยฮะ พี่เป็นคนทิ้งพ่อทิ้งแม่แล้วก็ทิ้งฉันไปนะ
แล้วไง อีกอย่าง กูก็เป็นลูกอีกคนหนึ่งมึงจะได้คนเดียวได้ยังไง
ฉันถามพี่หน่อยเถอะ ตั้งแต่สิบปีที่แล้วที่พี่ไปอ่ะ เคยกลับมาที่บ้านไหม พ่อกับแม่ป่วยอ่ะฉันโทรหาเนี่ยเคยรับสายไหม
แต่มันก็ไม่ยุติธรรมสำหรับฉัน
ยุติธรรมที่สุดแล้วสำหรับคนอย่างแกเนี่ย จับมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ
เอ๊ะ คุณรู้ตัวไหมว่าคุณทำอะไรลงไปอ่ะ คุณโดนสอบสวนแน่ ไป
ผู้กองคะ
จับผมก็ด้วยดิจับผมทำไมอ่ะ
ผู้กองคะ
ไป